จี้มีน้องไหม ถ้าแท้ๆเนี่ยมีพี่คนเดียว แต่ว่า อีก4คนเนี่ย <laughs> ที่เป็นน้องชายเนี่ยไม่แท้หมดเลย แต่แบบที่บ้านเขาก็จะเลี้ยงแบบว่าให้แบบสนิทกันอะไรเงี้ยเราก็เลย เวลาคนถามอะไรเงี้ยเราก็จะชอบลืมตัวแบบว่า ชอบนับว่าเป็นน้องแบบแท้ๆตลอดเลย ก็เลย แล้วพี่จีอะ ตอนเด็กอะเขาก็จะมีความแบบหน้าคล้ายจีใช่ปะ อะไรเงี้ย คนก็เลยคิดว่าแบบเป็นลูกสุดท้องคนสุดท้อง ของบ้านอะไรเงี้ย พี่กับจีหน้าเหมือนกันปะ ไม่เหมือน <laughs> เป็นพี่น้องที่หน้าเหมือนกัน จี้ก็รู้สึกว่าจี้ก็หน้าไม่เหมือนป๊ากับม้าด้วย หรือว่า เราถูกเก็บมาเลี้ยง ลูกคนขายกล้วยแขกหน้าปากซอย ใช่จอจอเคยคิดว่าจอจอเป็นลูกคนขายกล้วยแขกหน้าปากซอย เพราะว่ามีบอกมา แล้วด้วยความที่เราเป็นเด็กที่ ค่อนข้างที่จะศรัทธาในคำพูดพอสมควรนะ
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด